อุ้ยทางขึ้นพลิกร้อยห้าสิบแปดตัว เห็นว่าเปิดจุดแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Triple kill.
ล้มสองล้มสอง
Quadra kill.
ฟังมันแอลฟังมันแอล
แล้ว
เออเออ กี่ห้านี่ไอ้ว่าขาวลางไอ้ว่าขาวลางเปิดจุดแล้ว ไอ้ยิงกูไม่ได้ดอกบึงโคโน่บึงตีน้อยขี้ตามดาวมาเลยอีห้านี่
Dominating.
ถึงเสาไฟมีอีกตีน้อยถึงเสาไฟอีก
พบศัตรูแล้ว
หลาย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 
ดาวอีกแล้วดาวอีกแล้ว เหลือเหลือเหลือ
Unstoppable.
มันคนละตี
มีสองตี
เหลือหลังเสาไฟเหลือหลังเสาไฟเหลืออยู่อีบึงอีบึงบ่เก่งมาไหนมันยานแล้วมันยานแล้วผัวมันตาย
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเขาเลย
สวยทำดีตีน้อยทำดี ตัวตึงกันนะเฮ้ย
โอ้ยดอกไปเล่น
ตีน้อยตัวตึงกันนะ
มันดินยากนะในโทรศัพท์
เอาวิ่งไหม เอามีตัว
มีตัว
พบศัตรูแล้ว
เก็บไหลเก็บไหล
มาแต่ใส่
ได้บ่ได้บ่
มาได้มาได้
อ้อมหลังเลยอ้อมหลังเลย เออบักคุ้ย
ตัวเดียวไป
มัน
อย่าจืออย่าจือนะอย่าจือ
มันเห็นยัง
อืม มาจะใส่ว่าบ่มีหยังเลยโจรบักปอบนี่
ถึงลงมั้ง
ลงมา
อ๋อมันอาจจะลงสายแล้วเนี่ยกลับหลังมาเปล่าวะ
เออ เกียร์เออเติร์ดเดี๋ยวผมของผมมีแล้ว
บอแมนซังอ๋อซักผ้าอ๋ออ๋อ ซักผ้าให้ไม่เท่ากะกับเมียพร้อมโอ้เป็นซักเป็น กูว่ามันแอบซักอยู่แหละกูว่า
กูได้อ่ะ
บักซักกันเนี่ย คนดูเนี่ย
โมซันผมก็ต้องไปหากีมืดเล่นแล้วนะ
สีเรียนคอมเรียนโทรศัพท์กับ คอยกระสู้เขาบ่ได้คือเก่าหลายว่าบ่แม่นบ่ล่ะ เนาะ
Heading to supply point.
<laughs> น้องบ่ค่อยได้เบิ่งอ้ายเลยบ่ล่ะบ่เป็นหยังครับว่างมาจอบอ้ายก็ได้ล่ะ อ้ายก็สิอยู่นี่ล่ะบ่หายไปไสดอกล่ะ สตรีมคือเก่าตามกระเยิ้มตามธรรมชาติได้อะ เออ
ก็ต้องรอ
โอ้นี่มันสื่อเกาะ อีอีเหมือนว่าดีเพี้ยนมาดีครับเซียวเพี้ยน ไปวงฟาดเลย ไปอ่ะเฮ้ยเห็นตัวฟังฟังฟาด เห็นป่ะเปิดจุดละสวย
Double kill.
สวยบักปอบอย่างมันกำลังสีโดดมันกำลังสีโดด ระวังนะระวังนะ อืม เอายี่โมโมโคมานี่สุดยอดนะเปิดจุดนี่ชิวๆเลย วิระเบิดไปเลย
เอ็มสิบสี่บ่
มันบ่มันบ่
จอเอ็มสิบสี่บ่
บ่เลยอ่ะ
อัพสามเลย
เครื่องดิด ดาวแล้วดาวแล้ว
ว้า
ไม่รถพูดอะไรวะ ตีน้อยวะ
แม่นะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ไหมพี่น้องเด้อผู้ละไลค์ผู้ละใจผมนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อผู้ละโบกสองโบกพี่น้อง
มันมีอย่าง เบิ่งบอลบ่ายมาเนี่ย
มึงบ่อนเมื่อแรงนี่คือบ่ได้สตรีมเลยตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปเบิ้งสุคู่จนฮอดห้าทุ่มกัก อืม สวย เมื่อแรงนี่แหละ ขอเพลงหนังก็นี่มันว้ายมันจะบ่ได้ยินเสียงคน <laughs> คอยเปิดเพลงดังไรอันแล่นไปดิ ผมไม่ได้ยินเสียงตีนเขาอุ้ยจือแบกเสียงมึงมา คอยจีดับแนวนะอืม
เงียบคลิปเลยแถวเนี่ยผมมีเลย
เห็นแล้วอุ้ยทางขึ้นพลิกร้อยห้าสิบแปดตัว เห็นว่าเปิดจุดแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Triple kill.
ล้มสองล้มสอง
Quadra kill.
ฟังมันแอลฟังมันแอล
พบศัตรูแล้ว
ฟังมันแอลเทิงมันแอลเทิงแล่นขึ้นไปตัวหนึ่ง
น็อกดาวน์น็อกหนึ่ง
นอกบอลนอกบอล เออเออ กี่ห้านี่ไอ้ว่าขาวลางไอ้ว่าขาวลางเปิดจุดแล้ว
ข้างในอีก น็อก คนซุป
ไอ้ยิงกูไม่ได้ดอกบึงโคโน่บึง ตีน้อยขี้ตามดาวมาเลยอีห้านี่
Dominating.
ถึงเสาไฟมีอีกตีน้อยถึงเสาไฟอีก
พบศัตรูแล้ว
หลาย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 
ดาวอีกแล้วดาวอีกแล้ว เหลือเหลือเหลือ
Unstoppable.
มันคนละตี
มีสองตี
เหลือหลังเสาไฟเหลือหลังเสาไฟเหลืออยู่
ก็เลยออกไปไอ้
Rampage.
เอออีบึงอีบึงบ่เก่งมาไหนมันย่านแล้วมันย่านแล้วผัวมันตาย มันย่านมันย่านตีน้อย
ตายจะตายจะตายมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเขาเลย
สวยทำดีตีน้อยทำดี
Killing spree.
ว้าวนี่มันฟาร์มัสขั้นเทพ ว้าว เฮ้ยบางดีอหย่างบางดีไฟดับมาดูเว้ยบางดีบ้านไฟดับสัว ดับอีกแล้วดับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มันเนทมวยแล้วเนทมวยแล้ว
อ๋อลมมวยหรือบ่เป็นผู้สาวมาหาตาไฟดับบ่เนาะว่า มาเถอะที่รักเร็วๆหน่อยสิก็เยอะแล้ว เร็วๆตอนนี้เลยเพิ่นว่า โอเคเพิ่นว่าไปแล้วเพิ่นมา ทำทาไฟดับ ปิด ไวไฟปั๊บหมดเลย
ช่วงนี้ ช่วงนี้มันแปลกๆนะบางเดย์ไอ้ช่วงนี้
แม่นไปไฟดับดูๆนี่เป็นแปลกๆเว้ย ลอยนะลอยนะดีนะตัว เป็นแล้วก็ตูนเลยครับ ว่าฟ้าไปครับ
คนมีคน ซุปตู้ซุปตู้ซุป
พบศัตรูแล้ว
ได้ยังกินข้าว
นี่เจ๊
ได้ ผัด
ตั้งเสาไฟตั้งเสาไฟ
ผัดมี ผัดมีกับทอดไข่
ตลอมันมาดิ
ข้าวเหนียวแล้วข่อยแล้วแม่ข่อยทอดไข่กับผัดมีจำเสาทอด
ตาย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 
ตายวะ
ตายตายยังยังตัวข้างหน้าเนี่ย
ตายตาย
ใส่หนาใส่หนาใส่
เครื่องเนี่ย
ร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบห้าเลย
ถึงลมกับถึงลม
Killing spree.
ว้า มากได้มากนะระวังนะ
รถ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 
รถห้างอีห้านี่เหรออีบึงอีบึงเอามันพร้อม
Killing spree.
โอ้ตายตายไปเลย
อยู่ใส่อีกอยู่ใส่อีก
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ยตีเฮ้ยตี อย่าประมาทอย่าประมาท
เออเสาไฟ
ขบวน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 ได้
เรียบร้อยแบบกว่าเป็นหึกลัวแล้วว่าปืน
Spree.
ร้อย
มันแห้งว่าแบบฟ้ามาดมาว่ะอย่าจื้อซะนะอย่าจื้อ
เสาไฟรับแล้ววะเนี่ย
แบบนี้เพียยุพี่อีกยุพี่
เฮ้ยมันขึ้นป้อมมันขึ้นป้อมแล้ว
อย่าคืนอย่าคืนซะนะอย่าคืน
ผมเก็บเหรียญอย่างเดียวเลยผมหมดตั้มเลย
อย่าคืนอย่าคืนเออ
Spree.
แม่น
ถ้ามา
ปืนใส่คาถาเท่านี้แม่น
ถ้ามาทุกปวดได้เนี่ย
เออ ปลุกเสกมาแล้วปลุกเสกมาแล้ว อืม นี่แหละครับมัน
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยขี่รถอย่างเดียว
เออ เอ็ม เจ็ดเก้า เอ็มเจ็ดเก้า
เดี๋ยวครับ
ปลุกเสกมาแล้วปืนบอกนี่ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว กูได้เล่นของกับบอลอดบอกเลย ว้าว
ก็สาม
จอบเอาจอบเอา จะประมาทเด็ดขาดจะประมาทเด็ดขาด มันอาจจะเดียตีตึงแบบ มีปืนปลุกเสกข้างนอกอะไรนะทุกนี่ระวัง ฟ้ามันปลุกเสกเลย สวย จากพระบิดา <laughs> จากพระบิดาเด้อ <laughs> น้องหูขี่ไข่ใส่เทือเดียวเลยแห้งหลดตัว ปามาดจะประมาท
บักเลยยังบ่นอกเลยอ่ะ
มันดีว่านั่นเนี่ยมันอยู่ได้อะ
เออ อยู่นอกวง
เอ้ยมันทำทาหลุดเลยนะมันคือติดอยู่
มาแล้ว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 
ทำทาหลุดทำทาหลุดผู้สาวมาล่อบ่ายหำมันซื่อ
คุยผู้สาว
อีซีนี่อ๋อในเอนี่ ตัวอย่าประมาทอย่าประมาทเนาะ บุหลายว่าได้หอนบุหลายได้หอนได้กาบุหลายต้องจอบจอบ
แม่นแม่นได้
จอบแซบแลมมึงนะ มันหลีในบ้านนะทุกเนี่ยมันเห็นแบบซื้อของหา
แต่เชื่อแมมนะ
อ่า
แถวนี้ก็เงียบอ่ะ
โอ้โหคือเป็นตาไล่เลยบ่ สวยเงียบกริบ
เงียบกิ๊บเลย
เฮ้ยมันใส่กันอยู่แถวไหนวะวะ
เงียบกิ๊บเลย
ไปขี่ปาดบึ้งหอด้วยเตี๋ย
ไปไปไป
ปาดบึ้งหอในในหอยดีเว้ยเปิดทุนอะไรนะ สวย
ประมาณ
ปืน แม่งปืนพุกเสกว่ะเอาว่ะ โอ้โห
ประมาณเด็ก
แต่ไฟฟ้านี่มีตัวหนึ่งไอ้แต่ไฟฟ้ามีตัวหนึ่ง
ใส่สะพัดใส่สะพัด
นี่นี่
ป้ามีป้ามี
โอ้ยฟังนั่นฟังนั่น โอ้ย
อืมยิงหอดทะลุบไดิปืนพุกเสกกูเอาว่ะ
ตายเลยตายเลยแบบนี้ตายเลย
สวยสวยสวย
นี่จะเกินไปแล้ววะ โอ้ยยิงหอดทะลุป้อมแม่นบอโอ้ยิง เอ้ยเรียกกับแม่นเกินนะเนี่ยจะหลงงงว่ะแบบปืนพุกเสกนะเอ้ยผมไม่ได้เรียนเก่งนะปืนตัวนี้มาดีวะเอ้ย เอาบางคนว่าคือเรียนเก่งนะมันปืนได้นะจังหวะได้แม่งมันได้อีหลีเด้สัว เออเท่าไหร่เนาะที่โว้
เอา ตายตาย
เกินไปเกินไปปืนพุกเสกจากพระบิดาธรรมดาเนี่ย ขอแปดกับตาท้านมาไหวพูดอ่ะ โอ้วันนี้ยิงอะไรยิงอะไรยิงเนี่ย เบิร์ดแมปวันนั้นคิดว่าได้พันล้ำบอกครับผม เสียบดากกันพี่ไข่นุ้ยสวัสดีครับ คอยมีอยู่แปดดาวส่งบ่ได้เพื่อนว่า